โรส วาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
เรียบเรียงถ้อยคำร้อยแก้วร้อยนวลเหมือนคนอื่นนะครับ <laughs> อ่าเอา ตอนนี้นะครับแม่น้องไส้ก็บอกว่าอะไรครับแม่น้องไส้บอกว่าอะไร จะบอกว่าจะจ้างทนายให้ถ้าเขาฟ้องเรื่องเงินหนึ่งล้าน อ่าจะจ้างใครทีนี้ <laughs> มันเดี๋ยวพกบทลอกคอยโยพี่ใหม่เอ้ย <laughs> มันกลัวผมไปถามไง อ่ามันกลัวผมไปพูดความจริง เออ เออ <laughs> มันกลัวผมไปพูดความจริงเห็นไหมผมเข้าไปหน้าหรือหรือลาหลาเลย ตัวผมไม่ได้ไง เพราะตัวเองไม่มีความจริงไงจะไปตอบผมยังไง อ่าผมก็ใช้คำพูดที่สุจาคำพูดคำจาที่สุภาพเลย อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ้าวเงินสองแสนเอามาที่เอามาอธิบายหน่อยครับ อ่าทนายตั้มจะออกมาวันไหนครับ ทำไมถึงติดคุกยาว เออไปโกงเงินเขาจริงหรือเปล่าครับ มาด่าผมอีกทีนี้ มาด่าผมเรื่องอะไร ผมก็แค่เข้าไปถาม โอ้ยตายเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ศาลเขายังไม่ตัดสินให้ตั้มมึงไม่รู้เหรอเขาเขาบอกคมคมคมอยู่ <laughs> ว่าเขาหูจักน่าจะหูจักน้องก็จะถามความคิดของมึง ทำไมมึงบอกว่าไม่ผิดทำไมถึงเข้าคุกเนาะพี่คงโอย <laughs> โอ้แม่น้องไส้จะออกค่าทนายให้บุ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยรักลูกซะเหลือเกินเนาะ <laughs> เออนะครับนะ แล้วแม่น้องไส้จะออกเงินให้หรือเปล่าที่เอาเงินเขามาหนึ่งล้านมันเขาจะเอาคืนหมดนะ เออใช่ไหมพี่ล็อกคงคอย เออ แม่น้องไส้จะจ่ายให้หรือเปล่า พี่ฟินิกซ์สวัสดีครับนะ พี่อะไรพี่ภาษาอังกฤษสวัสดีครับนะ ฮะ จะจ่ายให้เขาหรือเปล่า นี่นะคะอยากได้อะไรก็เอาค่ะนาฬิกาที่ส่งมาให้อยากได้ก็เอาคืนค่ะ เดี๋ยวจะคืนให้ อืมไม่ใช่ของไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมค่ะ นาฬิกาก็อยู่ในตู้นี่แหละค่ะกระเป๋าก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเราไม่รู้หรอกค่ะ เป็นคนบ้านๆค่ะ อืมน้องโลตัสบอกสวัสดีครับ <laughs> ว่า โอ้ยตายแล้วทีอืมจะทำยังไงทีนี้ มีแต่อะไรเขาเปิดมาเปิดมาแล้วทีนี้ เห็นไหมความจริงมันปรากฏความจริงมันกระจ่างแล้ว ตอนนี้ถึงกับออกอาการครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ จะออกมาดิ้นทำไม ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บไง อ่ายิ่งดิ้นยิ่งเจ็บไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งดิ้นยิ่งเข้าตัว เพราะอะไรครับหลักฐานเขาเปิดออกมาเรื่อยๆทีนี้ มึงไปขอยืมเงินเขาสี่หมื่นเพื่อไปซื้อผ้านี่นะ มึงบอกว่าเงินมึงไม่มี โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เงินทำบุญทำบุญเขาก็ช่วยแล้วแม่นอกไส้มึงพูดว่ายังไง แม่นอกไส้มึงบอกว่า เขาให้เองค่ะ ลูกของอีสันไม่เคยขอค่ะ <laughs> เอาพี่ร้อนสวัสดีจ้าพี่ร้อน ลูกของอีสันไม่เคยขอค่ะ ให้เองค่ะ นะ เออ เออ คุณหัวแดงให้เองค่ะ อีหัวแดงให้เองค่ะ ลูกสาวของอีสันไม่เคยขอใครทั้งนั้นค่ะ อืม มีแต่เขามาถามว่ามีเงินหรือยังจะให้ช่วยหรือเปล่า ลูกฉันลูกลูกสาวอีสันไม่เคยขอค่ะ จริงหรือเปล่าพี่ร้อน มันเป็นแบบที่มันพูดหรือเปล่า นะ อ่า จริงไหมพี่ร้อน มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ให้โดยเสน่หาอีกแล้ว อีกแล้วครับพี่อีกแล้วไง นี่แหละครับนะ มันไม่มีหรอกให้โดยเสน่หานะครับ ถ้าไม่มีการหลอกล่อ นะครับ ไม่มีการพูดจาหวานล้อม เหมือนกับการทำลานยางก็เหมือนกันนี่นี่พี่รอเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เองค่ะไม่ได้ขอค่ะอ้าว ฮะมันพูดเกมขอไง <laughs> นั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นแบบนั้น แต่แม่มันการันตีว่าลูกสาวมันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นสุดตีน พี่สามเคพี่ดูดาวสวัสดีครับ สุดตีนกูนี่ มึงมาการันตีให้ยังไง มึงเป็นอะไร มึงเป็นคนได้เงินเหรอ มึงเป็นเจ้าของสลิปเหรอ อ่ามึงเป็นเจ้าของสลิปทำไมมึงออกมาการันตีให้ลูกมึงขนาดนั้น อีควาย อีสัตว์ วะคำพูดมีวาทศิลป์ค่ะ โอ้ยก็เรียนสายศิลป์มาแล้ว เห็นไหมคำพูดคำจาการอดอ้อนของมัน อืม เย่เย่เย่ขอบคุณค่ะพี่น้องของหนูหลอดได้น่านนี่ไง เออ เห็นไหม วันนี้ก็พี่น้องของหนูทั้งวันค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้องคือหนัวข้อพี่น้องของหนู โอ้ยตายแล้วชีวิต เออ ก็ไปเอาอกเอาใจแล้วพี่น้องของหนูบันเลียพระดาพี่น้องของหนู <laughs> ในการได้ไร เห็นไหม รู้ว่าคนไหนจะให้คนไหนกระเป๋าหนัก คนไหนที่จะอะไรจะสูบได้เนี่ยเอาแล้วครับเห็นไหม ต้องขอบคุณมากค่ะพี่น้องของหนู <laughs> เป็นจะไรบัตรนี่ฮะ โอ้ยตายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี พูดไปหัวเราะไปด้วยกบเกลื่อนความจริงใช่ไหม เห็นไหม อืม มันเป็นแบบนั้นทีนี้ ฮะคนบ้านๆค่ะ โดนนะยัง หรือเปล่าทำไมให้เขาง่ายจัง เออโดยเสน่หาไปเลยเลยบอกฮะ เอาก็ให้ง่ายเลยเนาะเอาคนขอก็ขอเนาะ เออไปไปพูดร่วมลงทุน ลงทุนลงทุนไงพี่ นะครับใครจะไปให้ใครง่ายๆนะครับถ้าไม่ขอเขา เออถ้าไม่ขอเขาอันนี้มันขอเขา เหมือนกับทันทำลานยงลานยางก็เหมือนกันโอ้ไปพูดอย่างนั้นไปพูดอย่างนี้ ใช่ไหมกล้าขอก็กล้าให้ใช่ไหม เห็นไหม นี่แหละครับตาสว่างได้แล้ว เอาพี่เพียงฟ้ามันยิ่งถูกด่า คนจะโอนเยอะทำตัวน่าสงสารใช่ไหม มันพูดอ้อมๆไงว่าว่าวเบิดแล้ว <laughs> มันจะไปโอนดี อ่านะครับนะ สวัสดีทุกคน สิ่งไหนนะครับสิ่งที่สิ่งไหนที่มันจะได้เงินมันพูดหมดแล้ว จักสีอ้อมจักสีจะไหนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำยังไงทำทุกวิธีทางเพื่อจะได้เงินแล้วมันเป็นขบวนการนะทีนี้ เหมือนจะทำลานยางก็เหมือนกันเป็นขบวนการ ไม่ว่าจะเป็นตีตีนุ่งหมูนะครับไม่ว่าจะเป็นบักศอกกับเมีย ไม่ว่าจะเป็นสางเขียวทีนี้ พูดยังไงทำให้เขาหลงเชื่อ จะบรรลุคาถาหมากินความคิด ป้าน้อยสวัสดีครับไปลงคาถาหมากินความคิดทีนี้ เห็นไหม มันจะอะไรครับมันจะพูดจาหวานล้อมโอ้ไปลงทุนทำธุรกิจนั่นนี่ เออจะร่ำจะรวยรับซื้อยงซื้อยางที่นี่ไม่มีคนซื้อผู้ใด เออเราต้องได้แน่เราต้องกำไรได้กำไรเห็นเห็นเลย หนูคนบ้านๆทำมาหากินพี่ อยากให้หนูก็ ไม่ปฏิเสธค่ะ <laughs> อันนี้คนบ้านๆเด้อฮะ แม่สาริกาลิ้นทอง <laughs> สองแสกแหกอกชาย ก็กินหัวใจ แล้วเสือกใส่ไล่ส่ง <laughs> อ่านะครับแม่สาริกาลิ้นทองสองแสกแหกอกเอฟซี <laughs> ก็กินหัวใจ แล้วเสือกใส่ไล่ส่งเสียท่ายาอ่อน <laughs>